เป็นแบบนี้ได้ไง คุณรู้ตัวไหมว่าอยู่ที่แบบไหน
แม่ของคุณแองเจล่าเธอเป็นคนไข้ของเรานะ
ฉันไม่ได้ติดต่อเธอมานานมากๆแล้วล่ะค่ะ พระเจ้าช่วย
ความคิดของเธอยังทำงานต่อเนื่องในเครื่อง simulation นะ
Simulation
เธอเคยอาละวาดฆ่าไม่เลือกมาแล้ว นี่เป็นโอกาสให้คุณได้ถามเธอว่าทำไปเพื่ออะไร
แม่คะ ลูกต้องออกไป ออกไปเดี๋ยวนี้ พวกคุณ เอาฉันออกไปสิ ได้ยินไหม พวกคุณ
นี่มัวทำอะไรกันอยู่เนี่ยไม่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 รอดูก่อนนะ คุณแน่ใจใช่ไหมว่าไม่เห็นภาพหลอนนอกจากเครื่อง simulation เนี่ย ปีศาจเข้าสิงอาจเป็นเรื่องจริงนะ
ฉันทำไม่ได้
คุณอยากพบจุดจบแบบแม่ของคุณเหรอ วาติกันสนับสนุนกองกำลังลับ ใช้นักบวชมาเป็นทหาร และในตอนนี้มันเป็นอิสระแล้ว พวกมันจะไม่หยุดตามล่าคุณ หยุดอยู่ตรงนั้นเลย โดมินิก